เขามีไหม เขาไม่เคย แต่แอดพวงแก้วอะ รู้ขึ้นมาว่าอ๋อเรามาติดตามความยุติธรรมเห็นทุกช่องไปทุกช่องเราก็คิดว่า อ่ะนะถึงเวลาแล้วนะ เรามาสร้างกลุ่มสร้างก้อนของเราเหอะมาเปิดตัวตนของเราเหอะ มาช่วยกันหาตามหาความยุติธรรมแต่แอมแก้วก็ ที่ทำมาแอมแก้วทำมาหมดคือองค์ปู่ปริจิตรแอมแก้วอ่ะหลายรอบแล้วไม่พูดเฉยๆ ไปแก้บนตั้งแต่บ้านสีกอมาแล้วแหละ ตั้งแต่เริ่มต้นจนวันนี้แอมแก้วก็ทำเรียบร้อยละผ่านมาละ24 พฤษภาก็เรียบร้อยละ ทำทุกปีถึงไม่ได้ไปเปิดหน้าเปิดตัวตรงนั้นแต่แอมแก้วก็ตรงเนี้ย นะผอ.เขา คุณลุงช่าง คุณนายสวนผักรู้จักดีเราไม่อยากเสนอหน้าไม่อยากเสนอตัว รู้จักแต่นามชื่อเราเราก็ไม่เคยเปลี่ยนชื่อจริงแต่ก่อนมีนามสกุลจริงด้วยซ้ำทุกวันนี้ค่ะเข้าไปเขาก็ทัก ทุกอย่างหลังบ้านเรามีหลังบ้านกันหลายช่องมากทุกวันนี้เราก็ยังคุยยังติดต่อกันอยู่เลย ไอ้พวงแก้วเป็นคนยังไงก็เป็นคนอย่างนั้นคือไม่เปลี่ยนความรู้สึกที่ว่าเรามีให้ใครคนใดคนหนึ่ง เราจะไม่เปลี่ยน แต่เรามาคิดว่าทำไมเขาทำกันได้นี่แหละอย่าไปว่าบ้านสามสี่หลังอิจฉากันเลยพวกคุณนี่แหละตัวตนที่แท้จริง คือตัวอิจฉากันทำไมชิงดีชิงเด่นทำไมต้องอยากมีตัวตนอ่ะทุกคนเรามีมิตรภาพที่ดี เราพูดคุยเรามีอะไรแบ่งปันอันนี้ก็คือดีแล้วแหละดีที่สุดแล้วแหละเรามีอะไรเราแบ่งปันอันนี้คุณงามความดี ทำไว้ ลมหายใจที่เหลือสมควรเป็นอย่างยิ่งทุกท่านค่ะไอ้หนุ่มแก้วก็อยากบ่นมานานแล้วแต่ตอนนี้ก็ขอพูดนิดนึงพอดีมันมีประเด็นมาเนาะ กี่สิบช่องเนาะประมาณนี้ อย่าเห็น อย่ามีเพื่อนอย่าคบเพื่อนแล้วก็อย่ามาเอาผลประโยชน์เอาความจริงใจให้กันคนเราอะซื้อกันด้วยใจอย่าซื้อกันด้วยน้ำเงิน ทุกคนให้กันน้ำใจอยู่ตรงไหนมันก็ไม่เหือดหายไม่หมดหรอกน้ำใจแต่ถ้าน้ำเงินวันหนึ่งถ้าเราไม่มีให้เขา นั่นแหละเขาแว้งกัดเราทันทีอันนี้รู้แอมก็รู้อยู่มาตรงเนี้ยรู้กี่สิบคนพูดว่ารักนะจริงใจนะจะอยู่นะตอนเนี้ยไปไหนล่ะ มันก็กระจ่างแล้ว ก็แค่นี้แต่ทุกคนที่อยู่กับแอมแก้วก็ขอบคุณนะคนที่จากไปแล้วก็กลับมาก็ขอบคุณเขาวิเคราะห์และแยกแยะขอแค่นี้แอมก็จะไม่เป็นคนตอแหลไม่ปิ้นป้อน ไม่เป็นคนไป ใส่สีตีไข่ไทยทั้งสิ้นอันนี้เป็นปฏิญาณตนของตัวเอง แค่นี้แอมก็ขอบคุณมากๆแต่ช่องนี้ไม่อยากเปิดแต่ ด้วยบุญบารมีไม่รู้เขาเอามาให้เนาะตอนที่เรา ไม่สบายใจอ่ะแต่เราก็ไม่ได้พูดเก็บไปตั้งนานแหละเนี่ยมาอัดอั้นตันใจก็เลยพูด แต่บางช่องที่เราขุนมาเลี้ยงมา ขนาดล้อมผมแล้วทำอะไรไม่เป็นสักอย่างกลับเป็นงูพิษงูพิษงูเห่าฉกเรา แต่ไม่ฉกกลับนะนี่พูดให้ข้อคิดว่าเปลี่ยนนิสัยได้แล้ว ในเมื่อคุณจะอยู่ ในสังคมนี้ขออย่างเดียวขอให้ พวกคุณบอกว่าคุณเรียนมาคุณรู้คุณเก่งแต่ขออย่างทีคุณพวกคุณลืมพัฒนาด้านจิตใจตรงนี้ ขอให้กลับมาพัฒนาด้านจิตใจมีความอบอ้อมอารีให้กันและกัน โลกใบนี้จะสวย และจะน่าอยู่ยิ่งกว่านี้แอมก็พูดแค่นี้เนาะก็ขอบคุณนะคะขอให้บุญ ไปนะฝากไว้ทุกท่านทุกคนที่มาอยู่กับแอมแก้แอมก็จะไม่ว่า คนอย่าไปตรีตราอย่าไป คล้ายๆกับนั่นแหละอดเก่งอดอะไรต่อกันอ่ะไม่เอานะคะขอบคุณทุกคนขอบคุณมิตรภาพที่ดีๆที่อยู่กับแอมแก้วมาตลอดนะคะขอบคุณสิ่งดีๆที่มอบให้กันและกันบุญรักษาพระคุ้มครองคิดหวังสิ่งใดขอสมมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ ใครมีธุรกิจก็ขอให้เฮงปังๆ ใครมีช่องก็ขอให้มียอดวิวปังๆเช่นกันนะคะ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกคนที่มาอยู่นี่แอมแก้วรักทุกคนเคารพทุกคนแอดพรไพศาลขอบคุณข้าวแอดพรไพศาลแอมแก้วไม่ได้ไปเต็มที่เนาะเมื่อคืนนี้ก็ยังไปเก็บล้างกลับมาก็ประมาณ4 ทุ่มเนาะลูกๆหลานๆเขาก็นั่น ก็ทำบุญกันนั่นแหละพวกเราจะทำอย่างนี้ทุกปีนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณมากมายแอดพรไพศาลนี่เราเป็นผู้ใหญ่เนาะเราเป็นผู้ใหญ่ตรงนี้เราเห็นกันมาตลอดนะคะขอบคุณค่ะขอลงไลฟ์นะคะตอนนี้มันได้ครบแล้วนะคะขอบ